สวัสดีครับแม่พี่น้อง ผู้ติดตามรับชมเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่มื้อฟาร์มกบเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ไข่กบเนาะพี่น้องเนาะที่กับผมได้เอาลงฟักไว้เมื่อคืนนี้พี่น้อง21คู่แล้วพี่น้องเด้อ รอบนี้เป็นรอบฤดูฝนแล้วพี่น้องเอ้ยว่ามันสิไข่น้อยหลายส่ำใดเดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งหมดทุกบ่อทุกคอกนี่พี่น้องเอ้ย เราได้เริ่มต้นลงทุนมา เลี้ยงกบลงทุนบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดคิดอยากเลี้ยงก็พอเลี้ยงได้เด้อ เริ่มต้นจาก1,000นี่แล้วพี่น้องเอ้ยผมก็ได้เริ่มต้นแค่หลักพันเด้อพี่น้องนี่เด้อ มื้อนี้สิพาเบิ่งไข่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย20คู่นี่พี่น้องเนาะ โอ้ยมันโอ้ไข่หลายส่ำใดพี่น้องนะ นี่ครับไข่กบเด้อนี่ขาวๆดีพี่น้อง รอบนี้จะไข่หลายกว่าทุกรอบเลยนะพี่น้อง เป็นน้ำขาวๆดำๆเลยทั่วบ่อเลยพี่น้องเอ้ย รอบนี้จะหลายแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย วิธีการเพาะกบของ กับผมเองก็ได้พี่น้องเนาะ วิธีเลี้ยงกบก็เลี้ยงบ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ยพอเลี้ยงได้อยู่ ถือว่าง่ายพอคนอยู่พี่น้อง นี่จะไข่หลายแห้งกว่าทุกรอบเลยนะพี่น้อง รอบนี้จะเป็นรอบที่9ที่10เลยล่ะพี่น้องถ้าจำบ่ผิด เพราะผมฟักมา หมดทุกบ่อเลยนะหมดทุกรอบแล้วพูน คอกของผมก็สิอยู่ไปประมาณ ส่ำ พุ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่งหมดสู่คอกสู่บ่อว่ามันมี เริ่มต้นหลักพันนี่มันสิมีลูกกบลูกฮวกหลายปานใดพี่น้องเนาะ ถือว่าน่าสนน่าเลี้ยงบ่ผู้สำหรับผู้ที่เลี้ยงใหม่คือกับผมนี่ก็ได้ผมก็เป็นคนเลี้ยง หัดเลี้ยงใหม่คือกันพี่น้องเอ้ยประสบการณ์บ่หลายดอก ประสบการณ์ก็เพิ่งได้2 เดือนกว่าพี่น้องเอ้ย มันสิมีลูกกบหลายปานใดมาผมสิพาเบิ่งหมดทุกบ่อทุกมุมเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ วิธีการเลี้ยงกบมือใหม่ก็ได้สำหรับ ผู้ที่คิดอยากเลี้ยงคือผมมาตัวนี้เบิ่งไข่เรียบร้อยแล้วสิพาไปเบิ่งฮวก อีกฮวกกำลังเริ่มหางหดหางขาดพี่น้องเอ้ย สิพาเข้าไปเบิ่งฮวก นี่ถัดบ่อมานี่ก็เป็น บ่อลูกฮวกน้อยพี่น้องเอ้ยกำลัง เริ่มหางขาดผมได้เอาทำการอนุบาลไว้นี่เลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะได้ทำการอนุบาลไว้ ในบ่อฟักไข่เลย ผมได้เอากาบต้นกล้วยมาใส่ไว้ให้มันขึ้นง่ายนี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคเด้ออันแบบนี้ก็ได้พี่น้องนี่ อันต้นกล้วยนี่ก็ได้ใช้ประโยชน์ได้เด้อกาบกล้วยแห้งนี่พี่น้องเอ้ย กาบกล้วยบ่ว่าสิแห้งสิ สดก็ใช้ได้หมดพี่น้องกาบกล้วย ถือว่าเป็นอินทรีย์ บำรุงให้กบเจริญเติบโตเร็วพี่น้องเอ้ย จะบ่ค่อยตายเท่าที่ควรเลย ตัวนี้เริ่มหางหดหางขาดแล้วล่ะ ผมว่าเฮ็ดแบบนี้มันน่าจะโอเคอยู่พี่น้องเนาะ ตัวนี้นะ สำหรับบ่อที่ฟักไข่ขึ้นมานี่ก็ผมสิเฮ็ด ผมสิเลี้ยงสิฟักอยู่ในนี้เลยนะพี่น้องนี่เด้อ เพราะคอกมันจำกัดหมดซุบ่อซุคอกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ลงทุนซื้อกบแม่พันธุ์พันธุ์เดียวนี่ เฮ็ดได้หลายคอกหลายบ่อเลย นี่พี่น้องเอ้ย อยากตายให้เบิ่ง ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้ว ฝนเริ่มจะตกมาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นฮวก ฮวก 10 กว่ามื้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ ได้ทำการให้อาหารไว้นี่พี่น้อง นี่ ได้ทำการให้อาหารไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฮวก 10 กว่ามื้อนี่ สิพาไปเบิ่งคอกใหม่อีก <coughs> เริ่มต้นหลักพัน มันจะมีกบหลายปานใดพี่น้องเนาะ กับการเลี้ยงบ่ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวมันใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นแรกนั่นล่ะ ผมได้แยกมาจากพุ่นแล้วนี่ คัดมาไว้พี้ มันคอกหั้นมันแออัดเกิน ผมเลยทำการเอามาไว้พี้พี่น้องเอ้ย แยกบ่อออกมา นี่พี่น้องเอ้ย กบผู้ ก็จะอยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ กบตัวนี้จะอยู่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจับให้เบิ่งก่อนมันสิใหญ่ส่ำใด โอ้ จับบ่ได้เด้อพี่น้อง กบ 2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องนี่เด้อ พอกินแล้วได้นี่ สำหรับขายก็ได้แล้วได้ ขายกิโลก็ได้แล้ว แต่ผมรอบนี้จะบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย จะเก็บเป็นแม่พันธุ์เบิดทุกตัวนี่ เพื่อจะคัดไว้เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์พี่น้อง ใส่ว่าปีหน้าจะเฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่โลดพี่น้องเอ้ย เพาะเทื่อเดียวได้เป็นหมื่นโต 2-3 หมื่นโลดพี่น้อง ลงเทื่อเดียวจัก 100 คู่เลย แต่ละรอบพี่น้องเนาะ ที่เลี้ยงกบก็น้ำจำเป็นแน่พี่น้องเด้อ น้ำต้องสะอาดเด้อ เปลี่ยนถ่ายซุมื้อเด้อ เปลี่ยนถ่ายซุมื้อแลง รับบ่อนี่ก็จะเป็นของเล่นพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จะเป็นของเล่นนะ ตัวนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงไว้ถ้าบริโภค ไว้ถ้ากินยามอยากพี่น้องเอ้ย อันนี้คือการหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ หอยน่ะก็เลี้ยงง่ายคือกันพี่น้อง หอยนี่ หอยบ่ได้เปลืองหยังมากมาย ก็แต่ผักแต่หญ้าให้มันกิน ก็มันก็อยู่ได้จังซี้พี่น้องนี่ หอย โดนๆเปลี่ยนน้ำมันเท่านั้นหอยนี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ผมได้ทดลองเลี้ยงหอยไว้ถ้ากินเพื่อบริโภคซื่อๆล่ะพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่นี่ก็ได้ เลี้ยงทดลองเบิ่งว่ามันตัวใดมันจะเป็นตากว่ากันพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดหาไปซั่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ฮู้คือว่าล่ะ หอยก็ได้ ถัดมาจากนี้อีกก็สิเป็น กบ อีกพี่น้องเอ้ยนี่ ที่ได้คัดแยกไว้นี่พี่น้อง ตัวนี้ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้นี่ครับ มันจะลงไปนอนอยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องนี่แต่ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ นี่ครับสำหรับกบ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งชัดๆนะพี่น้องเนาะโอ้ยฝนก็สิมาพี่น้องเอ้ย ถ่ายได้หมดซุบ่อบ่เนาะนี่เนาะ บ่อถัดไปอีกนี่ครับมาเบิ่งทางพี่อีกนี่จะเป็นตัวน้อยเริ่ม ร่างหดหางขาดหางหดอีกพี่น้องนี่ พาเบิ่งให้หมดซุบ่อเด้อพี่น้องเนาะก่อนฝนสิมานี่ เริ่มต้นหลักพันเด้อนี่พี่น้องเด้อสำหรับ วิธีการเลี้ยงกบก็ได้ ผมเป็นคนมือใหม่คือกันพี่น้องเอ้ย เคยเลี้ยงกบแต่เพิ่งเลี้ยงปีนี้ล่ะพี่น้องนี่ก็อีกบ่อหนึ่งอีก จะมีทุกรุ่นทุกบ่อเด้อพี่น้องสำหรับกบ เป็นผมก็ได้ ถัดมานี่อีกก็จะเป็นใหญ่มาแหน่ เล็กน้อยนี่พี่น้อง ใส่นี่ ตัวละบาท 2-3 บาทขายได้อยู่พี่น้อง บ่อนี่ นี่ครับพี่น้องลูกกบ เริ่มต้นบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นแค่หลักพันกับพอพี่น้องเอ้ยสำหรับสิเลี้ยงกบนะ เฮามือใหม่ เฮาบ่เคยเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดทดสอบเบิ่งไปซั่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันได้ดีก็โอเคอยู่ สำหรับมือเก่าเขาแล้วมันก็บ่มีปัญหาหยังพี่น้องเนาะ จั่งใดเขาก็มีประสบการณ์หลายล่ะถ้าบ่ทันมีประสบการณ์นี่ก็คิด ยากแหน่เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝึกหัดเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยทดสอบเบิ่งคือผมเนี่ยนี่ครับ ใส่นี่ตัวละ2 บาทนี่โอเคเด้ถ้าขายนี่ ผมจะเก็บไว้ ถ้าได้ขายก็ พี่น้องมาเอาแลงก็สิเก็บไว้ที่นี่ล่ะพี่น้องตามออเดอร์เพิ่นสิมาเอาอยู่ ค่ำนี่ ถัดมานี่อีกก็จะเป็นบ่อสุดท้ายตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ น้อยมาอีกนิดนึงตัวนี้ แต่ละรุ่นแต่ละบ่อนี่ บ่อนี่ก็หลายคือกัน ตามห้วยผักบุ้งพี่น้องเอ้ย เริ่มต้นหลักพันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับที่มือใหม่สิคิดอยากเลี้ยงกบก็ได้ ผมสิถ่ายให้เบิ่งโอ้นลักษณะรูปคอกรูปบ่เนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นเฮ็ดบ่อมานี่ครับผมได้ทำการเฮ็ดบ่อเป็นฟาร์มกบมาก็ได้เป็น10บ่อได้นี่พี่น้องนี่ครับวิธีการเลี้ยงกบเริ่มต้นแค่หลักพันได้พี่น้องเด้อผมคิดว่ามันน่าจะมีรายได้ดีกว่าเฮ็ดแนวอื่นพี่น้องมันเร็วอยู่ จากที่ผมได้ทดลองเบิ่งนี่2 เดือนนี่มัน2 เดือนกว่านี่มันน่าจะเป็นตัวเลขยอดสูงพอสมควรอยู่เด้อพี่น้องเด้อถือว่าโอเคได้พี่น้องสำหรับแม่กบก็บ่หลายพี่น้อง20 คู่21แม่กบก็อยู่ในท่อนี่แหละคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แค่นี้เอง <coughs> สำหรับวิธีการเลี้ยงกบได้สำหรับฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นเลี้ยงปลาในนาเขาเด้อพี่น้องทางพุ่นตอนนี้บ่ทันมีเขาดอกพี่น้องเอ้ยยังมีแต่หญ้าหัวกล้วยอยู่ฝั่งพี่จะเป็นเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาในนาเขาเด้อนี่พี่น้องเด้อ3ล็อกผมจะได้เอากระเบื้องแอมไว้สุดอ้อมนี่พี่น้องเอ้ยปลาก็จะอยู่ในคลองนะพี่น้องเอ้ยปลาพ่อแม่พันธุ์ปลาเข็งปลาคอปลาทุกชนิดพี่น้องเอ้ยเขาเลี้ยงไว้ในนาเขาบ่จำเป็นต้องให้อาหารปานใดพี่น้องเนาะมีก็ให้บ่มีก็แล้วไปพี่น้องเอ้ยนี่เราจะเอากระเบื้องอ้อมไว้ซี้เด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่นาเฮ็ดสวนก็ได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงงัวแหน่เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างใส่กันไว้พี่น้องเนาะเพื่อเป็นรายได้เสริมให้ครอบครัวเราผมสิถ่ายปิดอ้อมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะลักษณะเนื้อที่ก็มีส่ำนี้พี่น้อง2 ไร่กว่าๆ3 ไร่นี่แหละหม้องที่เฮ็ดนี่สำหรับปีหน้าจะขยับขยายมาตรงนี้พี่น้องเอ้ยวางแผนไว้แล้วขยับบ่อกบขึ้นมาฝั่งนี้เอาจาก20บ่ออีกพี่น้องเอ้ยคิดว่าถ้าแห้งถึงเด้แห้งบ่ถึงก็เฮ็ดตามสุขภาพเราพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อรอบใหม่สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ดอกพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ